เอาไปนะ
ครับ
อ่ะเวียจ๋าวันนี้มาร่วม
ครับ
สับไก่บนเวทีด้วยเมื่อกี้
วันนี้มาเป็นลูกมือลูกศิษย์ครับของของเชฟนะฮะ
เออ
ก็จริงๆเป็น Grand Opening นะครับ เราพูดชื่อร้านได้เนาะ
ได้
อืม
Grand Opening นะครับ ก็คือ Surgeon
อืม
นะก็คือเป็นเป็นไก่สิงคโปร์ จริงๆมันจะมีทั้งข้าวมันไก่นะ แล้วก็มีทั้งไก่ไก่ย่าง มีไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เมื่อกี้ไปชิมมาแล้วครับ รสชาติอร่อยมาก
เขาบอกว่าน้ำจิ้มที่นี่แบบว่าหลากหลายสูตรมากๆเลยพี่เวีย
ใช่ครับก็เป็นน้ำจิ้มสิงคโปร์แล้วเขาก็ยังมีเป็นน้ำจิ้มที่เป็นของไทยเอาไว้ให้แบบสำหรับคนที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นแบบ
อืม
หลายๆอย่างหลายแบบอะไรเงี้ยครับ
เนื้อไก่นุ่มดีไหมครับเมื่อกี้สับบนเวทีด้วย
นุ่มมากโอ้ยเสียวเสียวนิ้วเลยฮะเมื่อกี้ <laughs> คือมันร่อนมากเลยนะ
เออ
คือรู้สึกว่ามันต้องอร่อยแน่นอน
เรียกว่าติดใจเลย
เป็นครั้งแรก
แล้วก็ไปชิมก็อร่อยจริง
เป็นครั้งแรกที่ได้ทดลองสับไก่ทั้งตัวแบบนี้ไหมพี่เวีย
ๆใช่ครับผมผมก็ไม่เคยทำอ่ะ
เออ
มีดคมๆอ่ะ
เออ
<laughs> แต่ดีครับดี
เป็นคนที่ชอบการกินข้าวมันไก่อย่างนี้อยู่แล้วไหมพี่
ครับครับผมว่ามันก็มีประโยชน์นะนะครับ แล้วก็มันก็ทานง่าย แล้วก็จริงๆมันหาที่อร่อย ยาก
อยาก
ก็ดีครับที่ที่ที่วันนี้ก็ยังมีอีกร้านหนึ่งที่เป็นตัวเลือกที่ที่อร่อยมากๆครับ
มั่นใจว่าถูกถูกปากคนไทยแน่นอน
ถูกปากแน่นอนเมื่อกี้ไปชิมมาแล้ว
เอออ่ะพี่เวียฝากนิดนึงค่ะ
พี่เวียฝากหน่อยค่ะ สำหรับคนที่อยากมาลองชิม
ครับ ได้ครับก็สำหรับคนที่อยากจะกิน Surgeon Kitchen นะครับ ก็เป็นเอ่อ ก็คือไปนำ โอ้โหข้าวมันไก่ที่แบบเป็นสูตรอร่อยของสิงคโปร์แล้วก็มีมามีมานานมาก ซึ่งซึ่งเวลาคนไทยไปสิงคโปร์ก็ต้องไปเสาะหากินครับ ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ศูนย์การค้านะครับผมก็
ใจกลางเมืองเลยเนาะ
ใช่แล้วมันอยู่ใกล้ใกล้เมืองด้วยก็สามารถที่จะแบบเข้ามารับประทานได้ครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอน
อืมอ่ะพี่เวีย
อ่ะพี่เวียถามถึงมาเก๊าอ่า
ถามถึงเรื่องหนังนิดนึงค่ะ เห็นว่าจะไปรับรางวัล
จะจะไปมาเก๊า
รางวัล
ไปร่วม
จริงๆไม่ได้ไปรับหรอกครับ ไปร่วมครับ ไปไปร่วมงานประกาศรางวัลของ
ที่
Asian Film นะครับที่มาเก๊าแล้วก็เดินทางวันที่
อืม
สิบหก ครับ
อืมเรามีชื่อเข้าชิง
ไปด้วยไปด้วย
เรามีชื่อเข้าชิงไงลุ้นไหม
มีชื่อเข้าชิงไหมคะ
อะ
มีชื่อเรา
อะไรนะ
เรามีชื่อเข้า
มีชื่อเข้าชิงด้วย
เราไม่ชื่อเข้าชิงหรือหนังมีเข้า
ชิงไหมคะพี่
ใช่ครับ
ชิงอะไร
นำชายเรามี
มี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 ผู้กำกับ
นักแสดงนำชาย
มีผู้กำกับหน้าใหม่เข้าชิงนะครับแล้วก็มีนักแสดงนำชายเข้าชิง
อืม
แล้วก็เลยคุยกับทาง
เอ็นพี่เนี่ย
ทางเอ่อภาพยนตร์ว่าเราเราไปกันไหมอย่างน้อยเราก็ไปดูแบบบรรยากาศอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ถือว่าเป็น
ไปในงาน
เป็นงานที่ใหญ่งานหนึ่งซึ่งซึ่งก็ดีครับถือว่าเราก็แบบไปดูว่าเออเขาเขาเป็นยังไงกันอืม
อืม อืม เออคาดหวังไหมเออ
ลุ้นไหมคะสำหรับตัวเอง
จริงๆไม่หรอกครับ ยากเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่คนที่เข้าชิงเขาก็จะเป็นแบบ เบอร์ต้นๆของเอเชีย
อ่า
อ่าเราก็เหมือนกับว่า เหมือนเป็นเด็กใหม่ที่ที่หลุดเข้าไป
อ่า
ก็ถือว่าโอเคเราก็ดีใจที่แบบเออหนังเรามีคนดูเยอะแล้วก็มี
อืม
มีคนให้การยอมรับในในในคุณภาพของภาพยนตร์
อืม
แล้วก็เสนอชื่อเราเข้าชิงในเทศกาลนี้
เออ
ก็จริงๆเป็นเป็นทางเทศกาลเขาเป็นคนเสนอเอง
อย่างคิว agenda งานอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีไปทำอะไรที่บนขึ้นบนเวที
แต่กระแส
ไม่มีเลยครับก็คือเรามีแค่ไปนั่ง
ที่นั่นไหมคะพี่เวีย ไปร่วมงานอย่างเดียว
ไปนั่งไปร่วมงานอย่างเดียวก็คือก็รอประกาศก็ ก็นั่นแหละฮะก็ถือว่าไปดูบรรยากาศ
อ่า
อ่าไปนั่งดูว่าเขาอืมเป็นยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
เตรียมกล้องไปไหมพี่เวียเพราะพี่เวียเป็นคนชอบถ่ายรูปด้วย
ไปไปไปก็จริงๆเราไปกันมีช่องไปด้วย
อ่า ค่ะ
นะครับแล้วก็มีทางทีมภาพยนตร์ไป
อืม
แต่ว่านักแสดงก็จะมีแค่แค่ผมไปแล้วก็มีผู้กำกับ
อืม
คุณนุชชี่ไป
แฟนๆก็ลุ้นนะพี่เวียว่า
ลุ้น
เออมีคนลุ้นลุ้นที่อยาก
แบบเออว่าเราน่าเราน่าจะได้
ก็ช่วย
ได้
ช่วยเชียร์ครับ
อะไรเงี้ย
เออ
ถ้าได้ก็มีเฮครับ ผมว่าผมว่าก็แบบมันมันคงแบบมันคงยากมากครับแต่เราคือเราเราก็อย่าไปหวังอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่า
อืม
เราได้เสนอชื่อเข้าชิงก็ถือว่า ก็ถือว่าดีมากนะ เห็นเขาบอกว่าเป็นคนแรก
อ่า
ในในสาขานี้แต่ว่าเคยมีนักแสดงไทยเคยได้เข้าชิงในสาขาแบบสมทบ
ของประเทศ
อืม
แล้วครับ
แต่นอกจากเวทีนี้ยังมีจะแบบจะไปเวทีที่ไหนหรือประเทศไหนอะไรยังไง
อ๋อ
โอ้ยยังยังนะครับ
อีกไหม
อืม
ยังไม่มี
ถ้าถ้าถ้าเป็นที่ที่ที่เป็นแบบเหมือนกับ ภาพยนตร์หรือว่านักแสดงเข้าชิงก็จะมีอันนี้แหละล่าสุด
ค่ะ
แต่ว่าจะมีอีกหลายประเทศที่ ที่ได้เสนอชื่อให้ให้หนังไปฉายจะมีแบบ
อืม
ทั้งอเมริกาทั้งยุโรปอะไรเงี้ย
ตอนนี้ไปกี่ประเทศแล้วหนังเรื่องนี้เดียว
ไปเยอะเหมือนกันครับไปเยอะเหมือนกันก็ถือว่าโชคดีครับโชคดีที่แบบเขาให้การตอบรับแล้วก็ชอบภาพยนตร์ของเรา
วางแผนไปกี่วันคะพี่เวีย
สิบสามวัน
ไป
ก็คือ มันมันงานมันสิบเจ็ดไง
อ๋อ
เราก็ไปแค่สิบหกก็เอ่อเดินทางอะไรนิดนึงไม่ให้ฉุกละหุก
ค่ะ
สิบเจ็ดก็งานแล้วก็งานมันดึกเลยต้องกลับสิบแปดสาย
เอออ่ะพี่เวียถามเรื่องออเจ้าหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
หนุ่มๆทั้งประเทศอิจฉาพี่เวียกันใหญ่เลย
เออหนุ่มๆทั้งประเทศ
ๆเอ่อ
เป็นตัวจริงของเจ้า
อิจฉา เป็นตัวจริง
เออ
จริงๆโอ้โหไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้นก็ เพื่อนๆทุกคนที่อยู่รอบตัวก็จะแบบฝากผมมาบอกว่าแบบ
ค่ะ
ดูละครแล้วสนุกมากอะไรเงี้ยแบบฝากให้ไปแบบบอกน้องหน่อยว่าแบบ
เออ อืม
ติดติดกันทั้งบ้านทั้งเมืองอะไรเงี้ยเราก็ดีใจครับ
ค่ะ
แล้วเราติดด้วยไหมคะ
คือคือได้
เราได้ดูไหมพี่
ได้ดูบ้างครับคือจริงๆถึงถึงเราไม่ได้ไปตามดูก็จะมีคนแท็กมาให้
เออ อ่าฮะเออ
ได้ดูอยู่เรื่อยๆครับ
เรามีเซลล์อะไรน้องบ้างไหมคะเรียกน้องอเจ้าไหมคะพี่
แล้วเออเรามีแซวหรือว่ายังไงไหมคะ
ก็มีบ้างครับ
เออ
ผมว่ามันก็สนุกอะฮะผมว่ามันเป็นภาพยนตร์เอ้ยมันเป็นละครที่แบบ มันมันน่ารักดีเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นคนที่อยู่ในยุคปัจจุบันแล้วแบบเหมือนย้อนก็ไปอยู่ใน
เออ
ในยุคอดีตซึ่งมันก็มันก็จะดูน่ารักเพราะทุกคนก็จะไม่รู้ว่าทำไมเธอทำตัวแบบนี้อะไรเงี้ยผมก็ดูอยู่ครับผมว่ามันก็แบบน้องเขาก็เก่งอะไรเงี้ย
อ่า
ให้น้องทำท่าเหมือนพี่กิ๊กสุวรรณีไหมพี่ อยากมีแวะเข้ามา
มีแซวมีแซวไหมมีแซวน้องไหม
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
เขาแบบ
เออ
ไอ้นะ
เขาทำได้แบบเหมือนมาก
ที่ปากคว่ำอะค่ะ
เหมือนมากเหมือนมากแล้วก็
เออ
ทุกคนก็แบบเหมือนพยายามทำกันเลยก็แบบเป็นแบบดีครับผมว่ามัน นานๆทีที่จะได้มีละครที่แบบคนแบบ คนรีบเลิกงานไปดูเนาะเออมันมันมันนานแล้วเนาะ
อืม ใช่ก็รีบไปดู
อืม
ก็ดีใจแทนเขามากๆครับ
ดีใจแทนน้องด้วย
ใช่
มีช่วยเช็คผลงานช่วยดูการแสดงอะไรให้น้องเพิ่มเติมไหมคะพี่เวีย
แต่ไม่ค่อยได้เช็คอะครับเพราะแค่นี้ก็น่าจะเป็นแบบ
อืม
คำตอบแล้วว่าคือคนคงชอบจริงๆแล้วก็คือ
เออ
คงคงไม่ได้ใช่แค่ตัวเขาแหละ
อืม
มวลรวมของของละครมันน่าจะแบบ
อ่า
perfect ครับ
คิดว่าน้องผ่านการแสดงแบบได้ดีไหมครับเหมือนว่าเป็นทดสอบอีกขั้นหนึ่งประสบการณ์น้อง
ก็จริงๆแล้วเขาเล่นหลายแบบเนาะในเรื่องนี้มันทั้งแบบเล่นเป็นคนอ้วนหน่อย
อืม เออ
แล้วก็เล่นเป็นร้าย
เออ
แล้วก็มีเล่นเป็นแบบตลกอะไรเงี้ยก็ถือว่าคือสามารถเล่นได้ทุกบทบาทจริงๆก็ถือว่าเป็นนักแสดงจริงๆ
ครับ
ชอบบทไหนของน้องไหมคะแบบแบบบุคลิกไหนที่ดูแล้วเออ
ที่ดูแล้วส่วนใหญ่ที่คนชอบน่าจะเป็นบุคลิกที่แบบเป็นแก่นๆน่ารักแล้วก็แบบกวนๆอะไรเงี้ย
เออ ครับ
ตัวจริงก็กวนๆอย่างนั้นเลยไหมคะหรือว่ายังไง
ดูเป็นน้องไหมคะ
ไม่ฮะตัวจริงเขาจะแบบ
คะ
เอาแล้วเราจะ
นิ่งๆเรียบร้อย
จริงๆเจ้าตัวเขาดีใจมากไหมถ้าเกิดกระแส
น้องชวนกิน
เออ
เขาบอกเขาดีใจมากนะครับเขาบอกเขาดีใจมากแล้วก็ตาม
อืม
ไอ จี เขาก็เห็นแบบเขาก็ดีใจอ่ะเขาก็จะแบบลงอะไรเงี้ยฮะ
เออ อืม
น้องมีชวนกินน้ำพริก
น้ำปลาหวานกุ้งเผาไหม
น้ำปลาหวาน
ไม่
พี่
อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะ
เมื่อวานนี้เมื่อวาน
เมื่อวาน
เออ
เพิ่งรู้เหมือนกันว่าแบบมีฉาก อันนี้ด้วยผมว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ มันเป็นเรื่องธรรมดามากถ้าเกิดว่าเป็นละครที่แบบ เป็นละครในยุคปัจจุบันอะไรเงี้ยแต่พอมันไปอยู่ในในยุคอดีตซึ่ง
อืม
ซึ่งคนสมัยนู้นเขาไม่รู้จัก
อืม
ว่าอะไรคือน้ำม่วงน้ำปลาหวานผมว่ามัน
เออ
เออ
เป็นบท ประพันธ์แล้วก็เป็นอะไรที่แบบดีอ่ะผมว่ามันสนุกดีสนุกเนาะ
ค่ะ เออ
รอบที่แล้วไม่ได้ดูอ่ะ
เออ
ที่ที่ที่ทำคราวก่อนได้
เรามียูแบบย้อนหลัง
ได้ดูกันไหม
ย้อนหลังไหมคะ
ไหมพี่แบบตัวพี่เองอ่ะแบบว่าจะอ๋อ
ไม่ครับไม่ได้ไปแต่ว่าจะดูแบบพวกตามคลิปสั้นๆที่เขา
อ่าที่
อ๋อ
ที่เขา
เขาส่ง
ที่เขาตัด
แชร์
มา
มา
กันเยอะๆ
ที่สั้นๆที่เขาแชร์
เออ
ที่แบบนี่แหละคลิปนี้เด็ดอะไรเงี้ยก็ต้องเข้าไปดูอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเออ
พี่พี่เวียคะอย่างนี้ต้องห่วงน้องมากขึ้นไหมคะช่วงนี้
เออ
เออหนุ่มๆเนื้อหอม
ฮอตมากเหลือเกิน
โอ้ไม่ไม่ไม่เลยครับ
มีวันวันหนุ่มๆคนอื่นจะเข้ามาไหมพี่เวีย
ไม่หวั่นครับ
เออไม่หวั่นเปรี้ยว
คือมั่นใจมั่นใจ
มั่นใจ
คือไม่ได้มั่นใจครับคือคือเขาเรียกว่ามันเป็นการทำงานนะครับแล้วเขาก็โตอะครับ
เออ
ผมว่าผมดีใจกับเขามากกว่าที่แบบ เหมือนเวลาเราตั้งใจที่จะ ทำอะไรแล้วก็มันประสบความสำเร็จมันก็หายเหนื่อยอ่ะทั้งทีมงานเขาด้วย
อืม
แต่หลายคนก็อิจฉาพี่เวียมากๆที่แบบว่า
ไม่ต้องอิจฉาผมครับ
เออกระแสออเจ้า
รู้สึกยังไงพี่เวีย
fever ตอนนี้แล้วก็เราเป็นตัวจริงของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ดีครับ ไม่หรอกครับก็คือผมก็ชื่นชมเขาแหละ
เออ ค่ะ
ชื่นชมเขา ชื่นชมเขามากๆว่าแบบ มันน้อยครั้งมากที่จะแบบมีมีละครที่แบบ กระแสมันดีมากเลยนะครับ
อืม
ดีมากจริงๆอืม
เออพี่เวียขออนุญาตถามเรื่อง
ค่ะตอนนี้น้องฮอตแล้วแบบงานเยอะนี่คือได้มีเวลาแบบได้เจอกันบ้างไหมคะ
อ่า
อ่าช่วงนี้เนี่ย
ถามจังหวะ
อ่าไม่ค่อยครับไม่ค่อย
อืม
ช่วงนี้ไม่ค่อยเพราะว่าจริงๆแล้วผม ผมเองก็อยู่ต่างจังหวัด
เองหมดแล้วพวก่
บ อยๆช่วงนี้นะครับแล้วก็น้องก็แบบช่วงนี้มีกีฬาอะไรเงี้ย
อ๋ออ่ะพี่เวียขออนุญาตถามเรื่องข่าวนิดนึงค่ะที่เป็นคู่รักบีบีไม่หวานหรือมากหน้าฉากที่เบลล่าตอบไปแล้วได้คุยกับน้องบ้างไหมคะหลังมีข่าวออกมาน้องตอบคำถามไป
อ่าอ่าฮะ จ้ะ เอ่อยังยังยังไม่ได้คุยครับแต่ว่าแต่ว่ามีคนแท็กมาให้ให้อยู่
อืม เออไม่ใช่คู่เราใช่ไหมคะพี่
เราเห็นแล้วยังไงไหมคะ
เออผมว่าก็คงก็คือผมยังปกติเหมือนเดิม
อ่า
เออ
ใช่ครับ
เราหวานไม่เหมือนข่าว
หวานหวานหรือเปล่าก็ตามที่เห็น
เออ
หวานกว่าในแคปชั่นในไอจีไหมคะพี่วี
<laughs> ตามนั้นตามนั้น
เออในเนื้อข่าวเนื้อข่าวเนื้อข่าวเขียนค่อนข้างแรงประมาณว่าเหมือนแบบฝ่ายชายเปย์ฝ่ายหญิงหนักจนแบบเปย์ไม่ไหวอย่างเงี้ย
ในนั้นเออ ไม่หรอกครับเขาก็อาจจะแบบเขียนแบบเป็นเป็นช่วงกระแสพอดีแต่จริงๆไม่มีอะไรครับ
เออ เราไม่โกรธใช่ไหมพี่
ไม่โกรธนะเวีย
ไม่โกรธครับเราอยู่วงการมาเยอะแล้ว
อืม
อ่า
เออ
จริงๆ คู่เราดูเหมือนช่วงหลังๆอาจจะโดนข่าวอะไรอย่างนี้เยอะพี่เวียได้คุยกันบ้างไหมคะ
เออโดน
เออไม่ครับ ไม่ไม่ได้คุยก็คือส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้แบบมาคุยเรื่องข่าวว่าแบบเฮ้ยเจอข่าวแบบนี้มาทำยังไงดีคือเหมือน
อืม
เหมือนเราเหมือนเรารู้อะว่าว่าว่าข่าวไหนควรจะแบบสนใจหรือว่าข่าวไหนมี
อ่ะ เออ
มีผลกับการดำเนินชีวิตของเราอะไรเงี้ยถ้าเป็นข่าวที่แบบไม่ไม่ได้มีมูลหรือว่าอะไรก็ก็ชิว
อ่าฮะ
ไม่เซ็งเนาะ
เออ
ๆไม่เซ็งครับ
เออ อย่างอย่าง
เต็มที่เลยครับ
อย่างที่อย่างที่น้องโดนด้วยมันมีอีกอันหนึ่งที่เขาบอกว่าประมาณว่าน้องดังขึ้นแล้วรับงานแล้วไม่ทำทำไม่ได้ตามที่แบบคุยไว้อย่างเงี้ยเราแบบเห็นน้องเครียดหรือว่าปรึกษาเราไหม
ผมว่าไม่น่าครับ ไม่น่าเป็นเรื่องจริงครับ น่าจะเป็นเรื่องที่อาจจะมี
อืม
คนบางคนอาจจะแบบ
ไม่ชอบไม่ชอบอืม
ไม่ชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าผมเชื่อว่าเขาน่าจะมืออาชีพมากๆครับ
เพราะถ้ามีข่าวอย่างนี้น้องเข้ามาปรึกษาไหมครับพี่
เออ
อุ้ยไม่เขาเก่ง
เออเออ
เขาเก่งอยู่แล้วครับ คนนั้นเขาสามารถ เอาตัวรอดได้ แต่ถ้าเขามีอะไรที่มันหนักหนาจริงๆก็ก็คงได้ได้ให้คำปรึกษาบ้าง
เออ เออ
แต่ตอนนี้คือผมว่า เขาสามารถจะ
เออ
control ได้นะ
จะ control ได้ แต่ว่าผมก็ให้กำลังใจเขาแหละครับ
อืมคนนี้ก็คือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเรา
ที่คุยที่คุยอยู่คนเดียวครับ
เออ
รักรักรักอยู่คนเดียวเนาะ
ก็คือผมผมเป็นคนไม่ได้แบบไปคุยหลายคนอยู่แล้ว
อืม
เวลาเราเราเราคุยกับใครเราก็จะคุยกับคนนั้นคนเดียว
ห่วงไหมคะ
ก็ห่วงเรื่องสุขภาพนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็
เออ
ถ่ายละครเยอะแต่เขาก็จะมีความสุขเพราะว่าละครเขามีกระแสที่ดี
อืม
ผมว่าเขาก็จะแบบเหนื่อยแต่มีความสุข
เออ เออ
แต่ไม่ห่วงเรื่องหนุ่มๆเนาะ
ยัง
ไม่ห่วงเลยครับ
อืมมั่นใจ
มั่นใจมาก
ช่วงนี้เขาเหนื่อย take care อะไรเป็นพิเศษไหมคะพี่เวีย
อืมก็อาจจะเป็น message ไปอะไรเงี้ยครับไลน์ไป
อืม
ให้กำลังใจ
เออ
ให้กำลังใจว่าเออเหนื่อยก็สู้อะไรเงี้ยครับ
เออน้องแบบว่ากระแสดีขนาดนี้แบบงานเข้ามาเยอะขนาดนี้มันได้เจอกันเยอะขึ้นหรือว่าน้อยลงยังไงคะพี่เวีย
เออจริงๆก็พอยังพอแบ่งเวลาได้บ้างจริงๆเราไม่ได้แบบ need ว่าต้องเจอกันตลอดเพราะว่าเราเราเราก็แบบเหมือนไลน์คุยอะไรได้เพราะว่า
อืม อืม
เหมือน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 บางทีพี่พี่เองก็ก็ออกต่างจังหวัดเยอะ
อ๋อ
เนี่ยช่วงประมาณสักสองเดือนเนี้ยก็จะแทบจะไม่อยู่เลยอะไรเงี้ย
อืม
แต่เขาก็ยังมีงานทำ
ค่ะ
เรื่อยๆไงมันก็เลยเหมือนกับว่า ก็ก็ต่างคนต่างทำงานมุ่งมุ่งมั่นไป
ไม่มีไม่มีไม่มีงอนอะไรกันยังไงกันเนาะ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยเหมือนเราโตแล้วด้วยไง เราค่อนข้างที่จะแบบ คือเราโตอ่ะความคิดเราไม่ได้แบบมามาแบบ
เออ
งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเรื่องเล็กเรื่องน้อยอ่ะเออเราแบบเรามองไปในที่ที่ไกลกว่า
อ่า เออแค่มีรู้ว่ามีคนห่วงใยเราก็พอแล้วเนาะ
จริงๆเหรอคือทุกคนแหละมันก็ต้องการแบบ กำลังใจอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่ง
อ่า
ซึ่งจากจากใครก็ตามที่ที่ให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยในในทุกๆช่วงชีวิตมันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วครับ
อืม โอเค
โอเค
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับเวีย
ครับ
ะ
ดีงามไม่เหมือนนี้
เอ็นจะรู้จะเอ็นยังไง
เออนั่นน่ะสิ ก็เราเป็นห่วงแฟนว่า
เอ็นจะรู้จะเอ็นยังไงอยู่แล้ว
พี่พี่เบียร์ ร้อนมาก ใช่บอกว่าจะร้อนสุดสี่สิบสามเลยนะพี่เบียร์
เมื่อเช้ามันเย็นๆอยู่นะ
insert ทีวีก่อนก็ได้เนาะ พี่เวียร์พี่เวียร์ขอทางนี้หน่อยพี่เวียร์ค่ะ ตรงนี้ด้วยค่ะตรงกลางด้วยค่ะ พี่เวียร์ค่ะ พี่เวียร์